และเราเองก็มีรถตู้ ในกรณีที่ถ้าต้องขึ้นไปที่ชันนะฮะรถไฟฟ้าจะมี ที่เขามีเรื่องที่ทอร่ากู๊ดแคทขึ้นไม่ได้เนี่ยก็ประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็คือ หลักการก็คือว่า เครื่องบิน สะดวก add ไลน์ได้ไหมฮะ
ก็เผื่อไว้ครับ โอเคครับขอบคุณครับครับผม
นี่ดูแลแบงค์ไม่ได้เข้าหรอก แล้วระบบใครก็ได้แล้วเลย
เช่นเลย
วันนี้มารอบนึงมานั่งครบเลยนั่งเถอะ
คือเบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นเราให้บริการตามไฟบินของสนามบิน ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ทราบมาก็คือ มีผู้ให้บริการก็คือนกแอร์นะในช่วงแรกเราคงให้บริการตามสายการบินก่อนนะฮะแต่เมื่อมีสายการบินมากขึ้น เราก็จะวิ่งจำนวนเที่ยวมากขึ้นเหมือนกับเราจะขึ้นเราจะอาศัยสายการบินในการ
ค่ะ
วิ่งเป็นรอบนะฮะ
อะฮะก็คือต้องโคกับสายการบินว่ามีจำนวนเท่าไรรถเราก็ได้จัดตามนั้นใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม ครับผมใช่ครับใช่
ทีนี้คงต้องถามเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นค่ะสำหรับผู้ประกอบการเองเนี่ยทำไมถึงเชื่อมั่นที่จะมาลงทุนที่นี่เพราะเหตุใดคะ
ครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าการที่เราได้มาเคยมาสัมผัสเมืองเบตงนะฮะอำเภอเบตงเป็นอำเภอที่สวยนะฮะแล้วก็อากาศดีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะฮะโดยเฉพาะช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆนะอย่างสกายวอล์กนะฮะ แล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่าที่นี่ดู น่าค้นหานะฮะและสนามบินเนี่ยเปิดด้วย เรื่องสถานการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่นี่ก็ไม่มีนะฮะดังนั้นผมก็เลยมีความรู้สึกว่า มันเป็นเมืองที่น่าลงทุนนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ที่นี่ยังไม่มีสนามบินยังไม่มีการท่องเที่ยว ที่คือส่วนใหญ่คนจะมาเที่ยว ถ้ามาจากสถานที่ไกลๆ มาลำบาก
ค่ะ
แต่พอมีเครื่องบินปั๊บผมว่านักท่องเที่ยวน่าจะมาที่ อำเภอเบตงจังหวัดยะลานี่เป็นจำนวนมาก
ค่ะ
ครับก็เลยสนใจที่จะลงทุนที่นี่ครับ
ค่ะ
ของเราเนี่ยฮะค่าโดยสารเนี่ยต้องเรียกว่าค่าโดยสารเนี่ยราคาค่อนข้างจะต่ำนะเพราะว่าเราขึ้นกับกรมขนส่งทางบกนะฮะก็คือมีการควบคุมราคา ถ้าจากสนามบินไปที่เมืองเบตงเราคิดค่าบริการท่านละ60 บาทนะฮะถ้าจากเมืองเบตงไปที่ด่านพรมแดนก็ท่านละ40 บาท
อือฮึ
นะฮะซึ่งหมายถึงว่า ถ้าขึ้นจากสนามบินแล้วไปลงที่ด่านพรมแดนเลยก็100 บาทนะฮะเท่านั้นเองครับราคาไม่สูง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งั้นในเรื่องของจุดคุ้มทุนผมคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึงแต่ไม่เป็นไรคือเรายังมีความเชื่อมั่นในตัวอำเภอนะในสถานที่ท่องเที่ยวในเรื่องของความปลอดภัยของ3จังหวัดนะฮะคือผมยังมั่นใจว่าโอกาสที่จะทำให้ธุรกิจ ถึงจุดคุ้มทุนได้เร็วเนี่ยมันก็มีนะก็อยากจะเชิญชวน นักลงทุนที่ กรุงเทพหรือที่จังหวัดอื่นๆนะฮะ มาร่วมกันพัฒนาแล้วก็ทำให้เมืองเบตงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและน่าอยู่และน่าเที่ยว ครับผม